สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ใน Facebook Live กับเพจของพี่ชื่อนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการลงทะเบียนคนเก็บผลไม้และคนเก็บเห็ดขายนะคะ ก็ใครที่ผ่านมานะคะ หรือว่ากำลังชมอยู่นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะคะว่าเสียงชัดเจนไหมนะคะ ภาพชัดเจนนะคะ พี่ไม่ได้ไลฟ์มาเกือบเดือนแล้วนะคะ อันเนื่องมาจากว่าตารางงานช่วงซัมเมอร์เนี่ยค่อนข้าง ไม่แน่นอนนะคะ ไม่ได้มีวันหยุดแบบว่า เจาะจงแบบเดิมๆนะคะ ตารางการทำงานเนี่ยเปลี่ยนตลอดนะคะ ก็เลยทำให้ลำบากในการที่จะจัดไลฟ์นะคะ ก็ ตอนนี้ก็หลังซัมเมอร์ ก็คาดว่าจะได้มีตารางแบบว่ามีวันหยุดซ้ำนะคะก็คงจะหาเวลามาจัดไลฟ์นะคะ ถ้าไม่มีเวลาจัดไลฟ์พี่ก็คงจะ เป็นโพสต์นะคะ ข้อมูลความรู้ให้กับคนไทยในสวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่สนใจเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับ การใช้ชีวิต แล้วก็การทำธุรกิจในประเทศสวีเดนมาฝากกันนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทะเบียนการเก็บผลไม้และก็การเก็บเห็ดขายนะคะ อันนี้มีคนสอบถามมานะคะ ว่าให้ช่วยหาข้อมูลแล้วนำมาไลฟ์ให้ด้วยนะคะ ก็พี่ขอเริ่มเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ใครที่ จะคอมเมนต์มานะคะ เสียงใช้ได้ไหมนะคะ ก่อนที่เราจะพูดไปแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคะ เหมือนพูดอยู่คนเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เท้าความก่อนนะคะ ว่าข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลสำหรับคนไทยในสวีเดนเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นข้อมูลสำหรับคนไทยที่จะเก็บผลไม้ในจากคนจากต่างประเทศนะคะ โอเค มีคนคอมเมนต์มาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ชัดเจนค่ะ ชัดเจน ขอบคุณมากค่ะ คุณวราพร แล้วก็คุณสุกี้ เมียเดอะลุนดอลนะคะ ขอบคุณมาก โอเค โอเค เรามาดูข้อมูลเลยค่ะ ทีเนี้ยพี่ต้องขออธิบายนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ต้องเท้าความก่อนนะคะ เวลาที่จะเปิดกิจการเนี่ยเราพิจารณาก่อนว่าเราจะเปิดกิจการอะไร และมีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ แน่ๆจะเป็นสรรพากรหรือว่า Skatteverket นะคะ อันนี้ต้องจดทะเบียนแน่นอน แต่ละกิจการเนี่ยหรือจะเริ่มทำอะไรเนี่ยต้องมีความรู้ก่อนนะ เช่นจะเปิดร้านนวดนะคะ ร้านอาหาร หรือจะเก็บผลไม้เนี่ยต้องจดทะเบียนอะไรบ้างนะคะ เนี้ยในการจดทะเบียนนะคะ การเปิดบริษัทนะคะ อันนี้พี่พูดถึงจะเจาะจงมาที่กิจการการเก็บผลไม้ แล้วก็กิจการการเก็บเห็ดขายก่อนนะคะ ยังไม่ได้ลงมาถึงใครที่จะทำเก็บเห็ดหรือเก็บผลไม้นะคะ เป็นแบบนานๆทีเก็บทีอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะงานอดิเรกนะคะ หรือว่า hobby verksamhet นะคะ ก็เป็นงานอดิเรกก็จะกล่าวถึงในตอนท้ายๆนะคะ ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจะเปิดกิจการนะคะ หรือว่าเปิดบริษัทนะคะ เช่นรับซื้อผลไม้นะคะ หรือเราไปเก็บผลไม้ หรือเราไปเก็บเห็ดแล้วเอามาขายอย่างเงี้ยนะคะ มันมีกฎระเบียบอยู่ว่านะคะ ก็คืออันที่1นะคะ จะต้องนะคะ พี่เปิดเอกสารให้ดูนะคะ เอกสารประกอบในไลฟ์นี้นะคะ พี่ได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ในคำอธิบายนะคะ โอเค จะอยู่ในเพจนี้นะคะของ Livsmedelsverket Livsmedelsverket ก็คือองค์การอาหารนะคะ ที่สวีเดนจะมีองค์การยา หน่วยงานยาอีกหน่วยงานหนึ่ง Läkemedelsverket นะคะ อีกหน่วยงานหนึ่ง อันนี้เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับอาหารนะคะ ก็หน่วยงานเกี่ยวกับอาหารเนี่ยเขาเป็นคล้ายๆกับออกนโยบายเกี่ยวกับอาหารนะคะ เช่นอื่นๆด้วยนะ เช่น วิธีการกินอาหารที่ถูกต้องสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ นโยบายเกี่ยวกับการเปิดกิจการอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับของกินนะคะเขาก็จะมีกฎระเบียบอยู่นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าก่อนที่คุณจะเปิดกิจการใดๆนะคะเขาบอกว่าคุณต้องลงทะเบียนให้ครบถ้วนนะคะ ลงทะเบียนที่ Livsmedelsverket หรือหน่วยงานอาหารนะคะ หรือ ลงทะเบียนที่คอมมูนนะคะ ลงทะเบียนที่คอมมูน และอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ ก็คือ Länsstyrelsen นะคะ Länsstyrelsen หรือว่า คณะกรรมการรัฐนะคะ ในแต่ละรัฐ ในแต่ละแลนด์เนี่ย เขาจะมีคณะกรรมการในการบริหารอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้หน้าของ Länsstyrelsen นะคะ โอเค เข้ามาในหน้านี้นะคะ ก็เลือกว่าเราอยู่ län อะไรนะคะ Dalarna นะคะ Blekinge län หรือ Blekinge Skåne นะคะ เราอยู่ län อะไรนะคะ ก็จะมีคณะกรรมการรัฐอยู่นะคะ สมมุติว่าเราอยู่เอา Stockholm län ละกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คณะกรรมการ Länsstyrelsen นะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะในการลงทะเบียนนะคะ ถ้าเราเป็น Primärproducent Primärproducent ก็คือผู้ผลิตอาหารนะคะ ผู้ผลิตอาหารไม่ว่าจะเป็นคนปลูกนะคะ ปลูกเช่น สมมุติว่าจะปลูกถั่วงอกขายอะไรอย่างเงี้ย ผู้ผลิตอาหารนะคะ หรือว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ ไปเก็บผลไม้นะคะเก็บเห็ดแล้วเอามาขายอย่างเงี้ย เขา อันนี้บังคับนะคะว่าจะต้องไปลงทะเบียนกับ Länsstyrelsen และจะต้อง godkänd ด้วยนะคะ โดยทั่วไปนะคะ อันนี้นอกเหนือจากการเปิดร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเนี่ยจะต้องไป godkänd กับคอมมูนและ Livsmedelsverket ด้วย แต่ใครที่เป็นผู้ผลิตอาหารนะคะ ปลูกอะไรขายก็ตาม เก็บเห็ดขาย เลี้ยงสัตว์ขาย ไปล่าสัตว์มาขายอะไรเงี้ย เขาก็บังคับว่าถ้าจะเปิดกิจการเนี่ยต้องไปลงทะเบียนและ godkänd กับหน่วยงานนี้ด้วยนะคะ ทีนี้การไปลงทะเบียนและ godkänd กับหน่วยงานนี้ Länsstyrelsen เนี่ย นะคะ พี่ต้องบอกเลยว่ามันคล้ายๆกับการลงทะเบียนการเปิดกิจการร้านอาหารนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการลงทะเบียนเปิดกิจการร้านอาหารเนี่ย พี่ทำคลิปไว้เยอะมากนะคะ แล้วก็ เข้าไปใน YouTube ของพี่ก็ได้นะคะ ถ้าใครดูผ่าน YouTube นะคะ จะมี Live เกี่ยวกับกฎระเบียบเรื่องการเปิดกิจการร้านอาหารและต้อง godkänd นะคะ ซึ่งในการ godkänd หรือผ่านของเขาเนี่ยต้องอบรมด้วยนะ ต้องแสดงว่าเรารับการอบรมแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ไม่ขอพูดซ้ำนะคะ ทีนี้เช่นกันค่ะ คล้ายๆกัน ถ้าเราจะ godkänd กับ Länsstyrelsen เนี่ย ก็ต้องไปถามในแต่ละ län ในแต่ละรัฐของเรานะคะ หรือจังหวัดของเราว่าเขาจะต้องการอะไรเพื่อให้เราเนี่ย godkänd ทีเนี้ยเวลาที่เราจะไป godkänd กับเขาเนี่ยนะอันเนี้ยพิเศษนะคะ อาจจะนะคะจะต้องไปอบรมก่อนนะคะ เขาจะบอกว่าเวลาคุณจะ godkänd เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ ส่งเอกสารนู่นนี่นั่น แล้วต้องไปอบรมนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็สอบถามในแต่ละ län นะคะโอเค ถัดมานะคะ ถัดมา ย้อนกลับไปในอันแรกนะคะที่แชร์นะคะ โอเค พอ godkänd จาก Länsstyrelsen แล้วนะคะในบางกิจการนะคะ ก็จะต้องการตรวจก่อนนะคะ ถึงจะเปิดกิจการได้อย่างเช่นร้านอาหารเป็นต้นนะคะ แล้วก็คือในเรื่องของนโยบายและหลักปฏิบัตินะคะ ในนโยบายและหลักปฏิบัติไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นนโยบายเนี่ย Livsmedelsverket จะบอกเว็บไซต์ว่าต้องทำยังไงนะ คุณต้องลงทะเบียนที่ Livsmedelsverket ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกไว้ แต่โดยหลักปฏิบัติเองนะคะ ในแต่ละคอมมูนเนี่ยเขาอ่ะก็จะต้องทำตาม Livsmedelsverket ด้วยว่าLivsmedelsverket บอกว่าให้ godkänd อันนี้ก็ต้อง godkänd อันนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ขณะเดียวกันคอมมูนนะคะก็จะมาเป็นคน godkänd เราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะต้อง godkänd อะไรบ้างนะคะ ให้ไปสอบถามคอมมูนของตัวเราเอง เพราะอย่าเพิ่งงงนะคะ อย่าเพิ่งงง เพราะอันเนื่องมาจากว่าถ้า Livsmedel ให้เรา godkänd 1อันอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องทำให้ godkänd ของ Livsmedelsverket 1อันนะคะ 1อย่างตามที่ Livsmedelsverket สำนักงานอาหารนะบอก แต่ถ้าสมมติว่าคอมมูนของคุณเนี่ยบอกว่ามันต้องมีเพิ่มนะ เพราะคอมมูนเนี่ยจะต้องให้ไป godkänd อันนี้อีก เช่นคุณต้องไปทำอันนี้อันนั้นเพิ่มอะไรเงี้ยถึงจะ godkänd เพิ่มอะไรเงี้ยก็ต้องไปทำที่คอมมูนบอกด้วยนะคะ หรือถ้า Livsmedelsverket บอกให้ทำอย่างนี้นะคะ แต่คอมมูนบอกว่า อันเนี้ย คอมมูนเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้ให้ฟังคอมมูนนะคะว่าเราจะต้อง godkänt อะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดเวลาที่เราจะ เปิดกิจการเช่นเก็บเห็ดนะคะกิจการรับซื้อผลไม้เนี่ยให้ไปสอบถามที่คอมมูนของท่านว่าเราจะต้อง godkänt อะไรแน่ๆนะคะ เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะมีตั้ง 3 หน่วยงานนะคะ ก็คือ 1 Livsmedelsverket 2 คอมมูนนะคะที่เราอยู่อาศัย 3 ก็คือ Länsstyrelsen นะคะ และที่สำคัญกิจการเก็บผลไม้กิจการเก็บเห็ดเนี่ยเกี่ยวข้องกับ Länsstyrelsen เพราะฉะนั้นจะต้อง godkänt ถึง 2 หน่วยงานอย่างน้อยนะคะ ก็คือ Länsstyrelsen กับ Livsmedelsverket นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องคอมมูนเพราะอะไรรู้ไหมคอมมูนเนี่ยจะมีหน้าที่ควบคุมอีกทีหนึ่งนะคะ เข้าไปเป็นคนตรวจจริงๆนะคะว่าจะ godkänt หรือไม่นะคะ อันนี้ก็คือ อย่าเพิ่งงงนะคะ ถ้าใครงงก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าพี่ชื่องงนะคะ จะได้อธิบายเพิ่มเติม แต่บอกคร่าวๆใน 3 หน่วยงานนี้ที่เราจะต้องไปติดต่อนะคะ แล้วก็ต้อง godkänt นะคะ โอเค ไม่งงนะคะ ทีนี้หน่วยงานที่ ถ้าเป็นกรณีอื่นๆนะคะ กรณีอื่นๆนะคะก็ การผลิตอาหารผู้ผลิตอาหารนะคะไม่จำกัดนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย จะต้องมีการ godkänt ทุกอย่างนะคะ ถึงจะได้รับอนุญาตในการขายนะคะ ผู้ผลิตนะคะ เช่นจะปลูกนั่นปลูกนี่อย่างที่บอกปลูกถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยเพาะเห็ดขายอย่างเงี้ยที่บ้านนะคะ แล้วเขาจะลงไปตรวจด้วยนะคะ ทีเนี้ย3หน่วยงานนี้ทั้ง 3 หน่วยงานนี้นะคะ คอมมูน Länsstyrelsen แล้วก็ Livsmedelsverket ทั้ง 3 หน่วยงานนี้เราต้อง godkänt ทั้งหมดนะคะ ทีเนี้ย คนที่จะเป็นคนเหมือนกับ one stop service ให้เราก็คือคอมมูนนะคะ ถ้าเราจะต้อง godkänt อะไรเนี่ย ส่วนใหญ่คอมมูนเขาจะรู้แล้วก็ส่งเราไป register ในเว็บไซต์นั้น หรือทำตามที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยเขา ต้องการนะคะ แต่บางครั้งนะคะพี่ต้องบอกเลยนะคะว่าคอมมูนแต่ละคอมมูนเนี่ยบางทีทำงานไม่เหมือนกัน บางคนรู้บางคอมมูนเนี่ยรู้เฉพาะคอมมูนของตัวเอง ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ Länsstyrelsen เลยนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของ Länsstyrelsen ตัวเอง แล้วก็ไปสอบถามนะคะ ก็อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าแต่ละคอมมูนเนี่ย standard เอ้ยไม่ใช่ คอมมูนในสวีเดนเนี่ย มีการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็อย่าคาดหวังว่ามันจะเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้จะแจ้งให้ทราบนะคะจำไว้ว่ามีอยู่ 3 หน่วยงานนะคะ โอเค นะคะ ถัดมานะคะเข้าสู่หัวข้อเลยนะคะเข้าสู่หัวข้อนะคะคนที่เก็บบางครั้งบางคราวไม่ได้เก็บจริงจังไม่ได้เปิดเป็นกิจการนะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโดยทั่วไปนะคะโดยทั่วไปอันนี้ข้อมูลไม่ได้ confirm นะคะไม่ได้ confirm แต่ใน ข้อมูลไม่ได้ confirm นะคะโดยทั่วไป ก็คือใครที่ขายสำหรับบุคคลธรรมดานะคะถ้าอันนี้ขายไม่จริงจังนะไม่ได้เปิดเป็นธุรกิจนะ ถ้าเราขายบุคคลธรรมดานะคะขายบุคคลธรรมดานะ มันก็จะมีการยกเว้นว่าเราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเป็นต้องไปจดทะเบียนก็ได้ถ้าเราไม่ได้ ถ้าทำเป็นงานอดิเรกนะคะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราจะขายให้ ร้านอาหารนะคะ เราจะต้องไปจดทะเบียนแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดเป็นกิจการก็ตามนะคะอันนี้ข้อมูลนี้นะคะให้ไปสอบถามที่คอมมูนเพราะว่าแต่ละคอมมูนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ขายให้ร้านอาหารเลยนะคะไม่ได้ขายร้านอาหารเลยนะคะ เราก็สามารถ ขายให้บุคคลทั่วไปแล้วไม่ต้องลงทะเบียนนะคะอันนี้ข้อมูลนี้ไม่ confirm นะคะทุกคนต้องไปถามคอมมูนของตัวเองว่า เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าแต่ละคอมมูนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ สาเหตุก็คือว่ามันมีกฎระเบียบของร้านอาหารว่าร้านอาหารเนี่ยที่จะซื้อสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยจะต้อง มีที่มาที่ไปมีหลักฐานว่าไปเอาอาหารมาจากที่ไหนนะคะโดยเฉพาะร้านอาหารเนี่ยถ้าสมมุติว่าไปซื้อเห็ดนะคะไปซื้อเห็ดจากคนเก็บเห็ดอย่างเงี้ย ร้านอาหารเนี่ยเขาเหมือนกับ skyldig นะคะ มีต้อง ขีดเส้นใต้เลยจำเป็นต้องมีที่มาที่ไปและหลักฐานหรือที่มาที่ไปของแหล่งอาหารนั้นเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ส่งเห็ดส่งผลไม้ให้กับร้านอาหารเนี่ยก็จะต้องผ่านการจดทะเบียนนะคะแม้ว่าจะไม่ได้เป็นบริษัทก็ตาม แต่อันนี้พี่ไม่ได้ confirm นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือขีดเส้นใต้ว่า ใครที่ขายร้านอาหารเนี่ยเขาอาจจะบังคับให้เราต้องจดทะเบียนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นบริษัทเนี่ย อันนี้จำเป็นต้องจดทะเบียนไหมนะคะต้องไปถามคอมมูนนะคะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้มีรายละเอียดให้จริงๆนะคะพี่ยังหาไม่เจอนะคะแต่ถ้าใครสอบถามแล้วคอมมูนไหนนะคะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะเพื่อให้เราปฏิบัติอย่างถูกต้องตามระเบียบจริงๆนะคะแต่โดยทั่วไปถ้าขายให้บุคคลธรรมดานะคะบุคคลธรรมดาเลยไม่ได้เอาไปทำอาหารขายนะคะคือเอาไปกินที่บ้านตัวเองซื้อไปกินตัวเองเนี่ยอยู่บ้านเรือนครัวเรือนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนะคะเพราะว่าเป็นงานอดิเรกแต่บางคอมมูนนะคะอาจจะขอให้เรา ไปอบรมเกี่ยวกับ สุขอนามัยในกิจการอาหารนิดนึงนะนะคะ อันนี้ พี่ก็ไม่ได้ confirm เหมือนกัน เพราะว่าต้องไปถามคอมมูนว่าถ้าเราจะทำแบบนี้ขายเนี่ย เราจะต้องไปอบรมหรือกู้ชั้นอะไรไหมนะคะ เพราะมันมีข้อมูลบางแหล่งที่บอกว่าใครก็ตามนะคะที่จะขายอาหารไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกไปเก็บผลไม้ขายอย่างเงี้ยเก็บเห็ดขายอย่างเงี้ย อาจจะต้องไปอบรมสุขอนามัย ในกิจการอาหารด้วยนะคะ อันนี้อยู่ที่คอมมูนเป็นคนบอกเราว่าเราต้องทำหรือไม่ทำนะคะ โอเค มันมีอีกอันนึงนะคะ ซึ่งใครที่เก็บผลไม้ขายเก็บเห็ดขาย หน่วยงานหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องก็คือ Skatteverket นะคะ อันนี้พี่ไม่ขออธิบายในวันนี้นะคะ แต่จะเชิญนัก โอเค กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ โอเค ที่เกี่ยวกับSkatteverket นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับกิจการ Hobby Verksamhet นะคะ อันนี้ก็จะมีเรื่องภาษีกลับ เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็ในครั้งหน้านะคะ เกี่ยวกับ การเก็บเห็ด การเก็บผลไม้ขายนะคะสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ ที่เราเก็บไม่จริงจังนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับ Hobby Verksamhet ซึ่งจะเป็นหน่วยงานของสรรพากรหรือว่า Skatteverket อันนี้พี่ก็จะเชิญนักบัญชีนะคะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านภาษีเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังในครั้งหน้านะคะ ที่เราก็จะต้องตระหนักด้วยนะคะ ถึงแม้ว่า เราทำยอดไม่ถึงนะคะก็ตระหนักด้วยว่ามีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องนะคะโอเคก็ข้อมูลที่จะแชร์วันนี้นะคะก็มีแค่นี้ตอนนี้สอบถามได้เลยค่ะ คุณวราพรนะคะสอบถามเฉพาะคนที่อาศัยในสวีเดนอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะ นะคะถูกต้องแล้วค่ะ ภาพกลับมาแล้วนะคะ เฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในสวีเดนเท่านั้นนะคะ คนที่อยู่ประเทศไทยไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวนะคะอันนี้ ข้อมูล Live ในวันนี้เนี่ยเฉพาะคนที่อยู่ในสวีเดน วีซ่าอยู่อาศัยนะคะและเป็น คนสัญชาติสวีเดนนะคะ โอเคมีคำถามอื่นๆไหมคะเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูใน เนื่องจากว่าใครที่ดู Live ในเพจเปิดกิจการนะคะพี่จะไม่เห็นคำถามนะคะ พี่จะไม่เห็นคำถามเดี๋ยวขอเข้าไปดูนะว่ามีใครโพสต์คำถามอะไรไหม ขอบคุณทุกท่านนะคะที่วันนี้มาชม Live นะคะถ้า Live วันนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์สำหรับคนไทยในสวีเดนทุกคนด้วยนะคะ ในเพจเปิดกิจการนะคะไม่มีใครคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะ โอเค เนื่องจากสิ่งที่พี่ได้เอาข้อมูลมา Live นะคะ มันไม่ใช่เป็นข้อมูลแบบครอบจักรวาลนะคะมันเป็นข้อมูลจากเอกสารหรือว่าในเชิงทฤษฎีนะคะ และ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือณคอมมูนพี่ที่เป็นแบบนี้นะคะพี่มีประสบการณ์ในส่วนที่เป็นคอมมูนของตัวเองบวกกับ หลักเกณฑ์ทั่วไปหลักปฏิบัติทั่วไปนะคะแต่ว่าในคอมมูนอื่นใน Länsstyrelsen อื่นๆเนี่ยอาจจะมีหลักปฏิบัติที่แตกต่างกันไปก็อันนี้บอกเลยว่าเอามาแชร์กันนะคะข้อมูลของพี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่สิ่งที่เราจะต้องฟังก็คือ ของคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่าการบริหารประเทศของสวีเดนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าหน่วยงานท้องถิ่นของสวีเดนก็คือ คอมมูนแล้วก็ Länsstyrelsen ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาก็บริหารไม่เหมือนกันไม่บริหารจัดการไม่เหมือนกันแต่ให้หลักพี่ให้หลักแนวคิดแล้วก็หลักปฏิบัติไว้ประมาณนี้นะคะ โอเค ใครที่อยากจะเปิดกิจการอะไรนะคะพี่ขอแนะนำนะคะให้ไปสอบถามคอมมูนของท่านนะคะ แล้ว ว่าเราจะต้องผ่านอะไรบ้างนะคะ จะต้องกู้ชานอะไรบ้างนะคะ มีคำถามใครมีคำถามก็ ถ้าใครที่ดูย้อนหลังนะคะแล้วมีข้อสงสัย นะคะก็สามารถ ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าสงสัยประเด็นอะไรนะคะพี่จะพยายามตอบให้ทุกคำถามแน่นอนนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะให้พี่ Live เรื่อง ราวความรู้อะไรที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจในประเทศสวีเดนก็ ส่งข้อความมาได้หลังไมค์นะคะหรือหน้าไมค์นะคะก็จะพยายามจัดให้ตามเวลาที่มีนะคะก็พบกันใหม่ใน Live หน้านะคะสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะและอย่าลืมติดตามด้วยนะสวัสดีค่ะ